น้ำไม่ไหลจากแก้ว Whisker หน้าเหวอเหมือนกินอากาศ
It's so hot in here.
อูโน่หงุดหงิดหารีโมทไม่เจอเดินวน
Can't find the remote, can you?
เป็นพัดลมดูดฝุ่น พัดลม Uno เป่าข้าว Whisker ปลิวว่อน เหมือนฉากหนังแอคชั่น เกลือแทนน้ำตาล Shiro ดื่มแล้วพ่นแบบลืมโลก หมากฝรั่งติดเท้า Shiro เดินเหมือนลากเชือกหมา งูยางเด้งใส่ Whisker ก้นกระแทก Uno ขำจนกลิ้ง Uno วางกับดักแต่เปียกเองเต็มหัวซึมทั้งหน้า
No.
ถังน้ำเทใส่เองโดยไม่ตั้งใจ ทุกคนยืนงงในดงเปียก Uno นั่งทับพายครีมหน้าเละขำจนขาสั่น
Oh no.
สาม
Can't believe we did all of this.
นั่งหัวเราะในห้องเละเละๆไม่มีใครรอดแต่ไม่มีใครเครียด
Let's do it again.
จบแล้วครับ พบกันใหม่ตอนหน้า ฝากติดตาม Uno กับเซอร์วิสเกอร์ หมาแมวจอมป่วนด้วยนะครับ